ได้อยู่
Your team has destroyed a tower.
Explosive!
An ally has been defeated.
Can you hear the spirits crying out?
Enemy double kill!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down!
ป้อมแตก
Your tower has been destroyed.
อย่าแพ้นะถ้าแพ้นี่หนูศูนย์ดาวเลยนะเนี่ย
All right!
You have defeated an enemy!
เอาได้ไหมอ่ะ
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เกือบสิ้น เอาแพ้นะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
I've got a need for speed.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Boom, boom, pow!
Ultimate.
I've got a need for speed.
ห้ามเข้าใกล้อีตีมี่
An ally has been defeated. Shut down.
Explosive!
An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
เอ๊ะโอ๊ยง่วงนอน อยากกินกาแฟมากเลยอะถ้ากินตอนนี้ก็คือกลางคืนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนจ้ะยิงหนูเข้าใจเขาว่าแบบนอนไม่หลับของจริงเป็นยังไงคือ เป็นการนอนไม่หลับแบบทรมานกินกาแฟแล้วใจมันสั่นนอนนอนแล้วทีเนี้ยมันเหมือนมันหลับนะแต่มันไม่หลับนึกออกไหมหลับตาหลับตาไว้แต่แบบเหมือนแบบรู้รู้สึกตัวตลอดเวลาแต่หลับตามันเป็นอะไรที่ทรมานมากนอนไม่หลับบอก จี เอ็ม ปรับสีขอจะกินสวยๆด้วยนะคาเฟ่โหบอก จี เอ็ม สภาพ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ จี เอ็ม เป็นเพื่อนอะอยากอยู่ฝั่งตรงข้ามอยากไล่กัดบิวไล่กัดไล่กัดเลยเหรอ
Boom, boom, pow!
ลูกรัก จี เอ็ม ก็คิกซี่ไงคิกซี่กับไบโอคิกซี่ชัวร์สุดเลิกกินกาแฟเลิกไม่ได้หรอก ยากยาก เอางี้ก่อนเลยที่เลิกกาแฟไม่ได้เอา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  คือตอนเช้าอ่ะกินกาแฟปุ๊บแบบปวดเลยอ่ะ จริง คือถ้าวันไหนไม่กินกาแฟตอนเช้าคือ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ ขับถ่ายไม่ดีอ่ะ แต่ถ้ากินกินกาแฟดำกินกาแฟดำอเมริกาโน่ กินปุ๊บปวดทันที
To the fastest go the spoils!
มีใครเป็น ไหม เลยเลิกไม่ได้ไงไม่งั้นไม่กินแล้วมันอึดอัด หนึ่งง่วงสองอึดอัด คือถ้าจะออกจากบ้านต้องสั่งกาแฟนั่งกินก่อนแป๊บนึงให้มันแบบเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ออกจากบ้านนะไม่งั้นซวย หาห้องน้ำ จินเจ้า ถ้าออกไปข้างนอกแล้วยังไม่ได้กินกาแฟคือจะไม่กินกาแฟนอกบ้านเด็ดขาดตอนเช้าถ้ามันไม่มีห้องน้ำมันต้องมันต้องเตรียมพร้อม ถ้าจะกินกาแฟมองไปโอเคห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเออกินก็ได้
I've got a need for speed.
เดี๋ยวรออันนี้ก่อน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เมื่อไหร่มันจะเกิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Zoom zoom!
Dragon and Slayer have
คิดถึงพี่อัญญพัฒน์จังครับจ้าน้องลีฟ
Explosive!
First blood!
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเอามังกรแน่เลย
Boom, boom, pow! Explosive!
เออ
An ally has been defeated.
วิเรารองเท้าคู่นี้อยู่เหรอ
Watch your head!
Enemy ultimate! Enemy double kill!
เออให้มันได้อย่างนี้
You have been defeated.
โคตรเซ็ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวัสดีที่เอ้า กล้องดับไปไหนอ่ะ ดำมากอ้าวกล้องหนูเป็นไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แป๊บหนึ่ง มันเป็นไรมันเป็นอหย่าง เป็นอย่างนี้ละสู อ้าว ไม่มาจริง จอเน่าเออเห็นแล้ว
Never try to outfox a fox.
ได้ยินเสียงไหม แป๊บนึง
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยแล้ว
Shut down.
ฮัลโหลจอมันเป็นไร เอ้ยกล้องมันเป็นไรไม่รู้มาดูให้หน่อย สวยแล้ว
Zoom zoom!
อีหยังวะ เออเซ็งเลย จอมันดับแป๊บนึง แล้วเกมก็กำลังแบบบวกกำลังมันเลยนะ กำลังตึง
I've got a need for speed.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอแป๊บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เชิบเชิบเชิบมองไม่เห็นน้องแก้มเลย พี่แป๊บนึง
An enemy has been defeated.
กล้องหนูมัน เน่าแล้วหนูก็แบบ กำลังตึงอยู่ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง
Double kill. An ally has been defeated.
หวย
Explosive!
โอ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  กำลังเดือดเลยเกม stop ไม่ได้ ขอเวลานอกอะไรไม่รู้ ชึบชึบเอาออกก็ได้แป๊บหนึ่งนะ ขอเอา dark ก่อนนะ อุ้ยชิบหายมันมาล้าถึงแน่เลยว่ะทุกคน ชึบชึบชึบขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห มาขนาดนี้ก็ถอยดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้ยินดีจ้าพี่หวัดดี
An ally has been defeated.
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์มายัง ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะ มาแล้วมาแล้ว เต้มาแล้ว
ทำไมในเฟซมันสั้น
ไม่เจออะไรนะ
Explosive!
ไม่เป็นไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Fastest go the spoils!
ชึบชึบชึบ
All right!
นี้เหมือนมัน
An enemy has been defeated.
ถอย
Fantastic variation. Let the ball begin.
เอาไว้
You, my dancing partner.
ได้อยู่
Your team has destroyed a tower.
Explosive!
An ally has been defeated.
Can you hear the spirits crying out?
Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down.
ป้อมแตก
Your tower has been destroyed.
เชิบเชิบเชิบใจเย็นทุกคน
Your team has destroyed a tower.
อย่าแพ้นะ ถ้าแพ้นี่หนูศูนย์ดาวเลยนะเนี่ย
All right!
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have
เอาได้ไหมอ่ะ
รวมตัวระวัง Dark Slayer super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เกือบสิ้น
Watch your head! Zoom zoom!
แล้วก็ปล่อยบน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กินข้าวแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเคนะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
Need for speed.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Boom, boom, pow!
Ultimate.
แล้วมันไปไหนวะอย่างไว
Your team has destroyed a tower.
หายละ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เชิบเชิบเชิบ
All right!
ไม่ฝนตกเลยที่บ้านหนูตกไปทีนึงเมื่อเช้า ไม่เช้ามากเก้าโมง
An ally has been defeated.
Explosive!
Holy Dragon พุ่มไม้ด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
แป๊บนึงนะใจเย็นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อย่านะคะอย่านะคะ
An ally has been defeated. Ultimate.
นี่จริงจังขนาดนี้เลย เดี๋ยวมันแบบดาวตกไงพี่มันคอนคอนหนึ่งดาวเอง
To the fastest
กว่าจะคอนเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเท่าไหร่แบบชิว
spoil.
<laughs> หยอกเหนื่อยดีปะโถเนี่ยเดี๋ยวตกละอีกถ้าโอ้ถ้าตานี้แพ้นะแย่เลยอะตาหน้าต้องมานั่งลุ้นอีก เพราะว่ามันดาวเดียว มีโอกาสตกสูงมาก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไอหยอดหยอดเอ้ยไอเวนโอ้โห
Explosive! Watch your head!
An ally has been defeated.
สภาพ
Shut down.
อุ้ยแล้วนี่เหนื่อยจัดพี่กดไปโซโล่โห
Your team has destroyed a tower.
ถ้าโซโล่อ่ะ ใครขึ้นคอนจากโซโล่ได้ก็คือถือว่าเล่นโหดนะ เพราะว่าอันเนี้ยเล่นเล่นกับคนดูตลอด กดตี้ห้ากดตี้ห้ามันก็เหนื่อยนะ มันก็ถ้าเจอตี้โหดมันคือโหดไปเลย มันมากันเป็นตี้ไง แต่ว่าหนูว่ามันดีกว่ากดโซโล่นะ โซโล่อ่ะ มันชอบเจอพวกโยนอ่ะ โยนแบบว่าทีมเราอ่ะโยน พวกโยนไม่ได้ทีมนู้น
Has been defeated.
มันจะมีมันต้องมีหนึ่งในห้าที่แม่งแบบเหมือนเล่นฆ่าเวลา แล้วก็พอไม่อยากเล่นแล้วก็ออกเงี้ย มันจะต้องมีอ่ะ
Shut down.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แบบไม่ตั้งใจเล่น
An enemy has been defeated.
ไม่ได้อะไรกับดาวขนาดนั้น แต่ไอเรามันแบบ มันไม่ได้ไง
ถอย
All right!
วันไหน re-rank พี่บอสโอ้ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดู มัน re-rank ไปล่าสุดตอนไหน กดคนเดียว กดคนเดียวบ่อยนั่นแหละ กดคนเดียวนะ ตัวหัวร้อนเลยจริงๆ ถ้าหนูไม่มีเพื่อนเล่นนะ หนูไม่เล่นเลยนะ กดโซโล่อะมัน มันหัวเสีย มันหัวร้อนแบบ โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าศูนย์มากๆก็คือแบบเปิดไมค์ด่าเลยศูนย์อะ
Your tower has been destroyed.
ไม่รู้อ้าวกำ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ ดีเตงสวัสดีครับใจเย็น อุ๊ยแรงจัด
You have been defeated.
แม่งแล้วกด skill สองไม่ติดเลยอีเมจเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้กดอีอีโลเลยนะไม่ได้กดอีตีมี่เลยกดเมจ
Kill. An ally has been defeated.
จะแรงอะไรขนาดนั้น
An ally has been defeated.
อุ้ยเสียดายอ่ะมีตัวนิดเดียว มันจะมีโอกาสนั้นไหมล่ะมันโอ้โหมันจะมาจบหรือปะเนี่ย
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เสียหายหลายแสนด้วยนี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เศร้า
Idorasi shumeimen hosho meiden biroshunu.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวมันดักพุ่ม ใจเย็น
Enemy ultimate.
จบ หนูจะไม่เข้าไปใกล้อี
An enemy has been defeated.
ตีมี่
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไม่ขันละสวัสดีพี่อันเนเอนาสวัสดี ค่ะ
Your tower has been destroyed.
ขึ้นคอนไวแท้คอนนี่เนี่ยตอนเนี้ย ตกแน่วันเนี้ยพี่เล่นลันดอร์พอพี่บอก โดนไป
Infinite Slayer has appeared! Prepare for the final battle!
จริงเหรอ โอ้ย เครียดดีนะหนูไม่อ่านเม้นพี่ด้วยงั้นหนูโดนแบนตามพี่ไปเลย
Born to be wild. Ha! Explosive!
อืมต้องเอา dark อะแต่มันจะให้หรือเปล่า
I've got a need for speed.
ห้ามเข้าใกล้อีตีมี่
An ally has been defeated. Shut down.
Explosive!
An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
น่าจะแพ้แล้วเหลือโซโล่ตัวเดียว เสียดาวเลยหนู
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
เซ็ง
ขอโทษด้วย
Aced.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เซ็ง แต่ยังไม่ตกหรอกได้ตาหนึ่งเพราะว่ามันศูนย์ หนูเนี่ยศูนย์ โอ้ย
Defeat.
เสียใจว่ะ แม่งดาวยังน้อยอยู่ สวัสดีพี่น้องสวัสดีค่ะ ไม่มีบัตรป้องกันดงป้องกันดาวอะเขาเลยเหรอ อุ้ยหนูไม่เสียดาวว่ะ หมดหลอดแทน ไม่หมดลดนิดเดียว
Catch me if you can!
เอาใหม่